สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็ จะมาชิมลำไยนะครับ ลำไยที่ไปซื้อต้นพันธุ์ เป็นต้นพันธุ์ประเภทกิ่งตอนนะครับ ซื้อมาปลูก ปลูกมาได้สองปี ก็ติดหมากติดผลเลยนะครับ ก็เป็นลำไยต้นที่ เคยทำคลิปไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้ก็ จะมาชิมดูกันนะครับ ส่วนมากที่เราไปซื้อมาปลูกกันนะครับ แต่ก่อนเนี่ย ที่ผมเคยปลูกนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นลำไย พอติดหมากติดผลแล้วก็ จะเป็นลำไยกะโหลกนะครับก็คือเม็ดจะโตนะครับ เนื้อจะนิดเดียว วันนี้ก็จะมาพิสูจน์ต้นนี้นะครับ นี่ครับเป็นต้นที่ปลูกมาสองปีนะครับ ผมเคยทำคลิปไป ต้นนี้จะดกมากนะครับดกมาก หลังจากที่เริ่มจากทยอยสุกนะครับ ก็ได้ นี่ครับก็หักไปกินนะครับผมก็หักไปกิน เกือบทั้งต้นแล้วนะครับนี่นะครับข้างบนนะครับ หักไปกินเยอะแล้ว การบำรุงรักษานะครับตั้งแต่ปลูกมานะครับ ก็ใส่แต่ปุ๋ย สูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ก็คือใช้สลับกันนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ นี่ครับผมหักไปกินเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะหักไปชิมนะครับไปชิมพาเพื่อนไปชิม เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอากิ่งนี้ก็แล้วกันนะครับกิ่งที่มันเหลือเนี่ยก็เหลือไม่เยอะนะครับ ก็หักไปนะครับ กิ่งนี้นะครับ ก็เหลือข้างบนอยู่ อันนี้ลูกโตๆเดี๋ยวเอาลูกโตๆไปชิมด้วยนะครับ ลูกนี้นะครับ อ่ะนี่ ลูกนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปชิมดูกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ตอนไปซื้อนะครับตอนไปซื้อแม่ค้าคนขายนะครับ บอกว่าเป็นลำไย อีดอนะครับสายพันธุ์อีดอ วันนี้ก็จะมาดูกัน จริงๆแล้วผมก็ไม่ไม่ได้เชี่ยวชาญนะครับในในเรื่องของลำไย ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญ ถ้าเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่พอจะรู้ก็สามารถคอมเมนต์ ได้นะครับว่าคือลำไยสายพันธุ์อะไรนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวแกะดูเลยนะครับ ก็จะมีเพื่อน บางคนนะครับที่ผ่านมา ก็จะให้ชิมดูนะครับ เขาบอกว่า เป็นลำไยสายพันธุ์สีชมพูนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคือสายพันธุ์อะไรนะครับ ก็จะหักมากินนะครับ หักมากินเยอะแล้วนะครับ รสชาติจะออกหวานนะครับ หวานจะหวานไม่ฉ่ำมากนะครับก็คือหวานพอดีพอดีนะครับรสชาติอร่อยนะครับ ก็ชิม ชิมไปใกล้จะหมดต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวแกะดูเลยนะครับแกะดูเลย ว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับ เนี่ย จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับนี่ครับ เม็ดจะไม่โตนะครับเม็ดจะไม่โต เม็ดจะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ นี่ครับ อันนี้คือเนื้อนะครับ เนื้อจะเป็นลักษณะ หรือว่าจะเป็นสีชมพูจริงๆนะครับ เนี่ยเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่เม็ดนะครับเม็ด รสชาติจะหวานพอดีนะครับ เดี๋ยวผมชิมนะครับ อืมหวานครับ หวานพอดีพอดีนะครับ ไม่ถึงกับหวานฉ่ำนะครับ อร่อยครับ คนที่เขาชิมเขาก็ว่าก็บอกว่าอร่อยนะครับเขาก็บอกว่าอร่อยติดใจนะครับ เดี๋ยวแกะดูอีกลูกหนึ่งนะครับ อันนี้ จะติดที่พวงนี้มาลูกอ่าลูกก่อนผมจะเอา เอาเอามาจากพวงอีกพวงหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ นี่ นี่ครับ เม็ดเล็กนะครับเม็ดไม่โต แต่เนื้อเยอะนะครับเนื้อเยอะนี่นะครับ อร่อยครับ เดี๋ยวรอปีหน้านะครับ ปีที่จะมาถึงก็ ก็คงจะ คิดว่าน่าจะดกนะครับ คิดว่าน่าจะดกเพราะว่าปีแรก ที่ปลูกมาสองปี ติดผลปีแรกนี่ก็ ถือว่าดกนะครับ ดกแล้วก็ลูกก็ถือว่าโตนะครับ ถือว่าโตอยู่นะครับนี่ลูกเขานะครับ เป็นการใส่ปุ๋ย อินทรีย์ตามที่ผม ตามที่ต้นคลิปนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ดแล้วก็ใช้สูตรเสมอนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็จะมีพวกเศษใบไม้เศษ หญ้าเนี่ยครับ ก็ คลุมที่โคกที่ที่โคนต้นนะครับ ที่โคนต้น คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้พามาชิมลำไยนะครับ ที่ปลูกมาสองปีนะครับ ติดผลปีแรก ติดผลครั้งแรกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ